ถ้าผมอยากหา connection ใหม่ๆ อยากรู้จักคนเยอะๆ เพื่อจะมี network ในการทำธุรกิจ ผมควรทำยังไงครับ ไปโรงเรียนไปอบรมตามสถาบันต่างๆ เพื่อหา connection จะได้ผลไหม นี่เป็นหนึ่งในคำถามที่มีคนถามครูตองมาเยอะเลยนะคะคำถามนี้มันเปรียบเสมือนกับคุณเนี่ยถามครูตองว่า อืม ผมอยากมีคู่เดท ดิฉันอยากมีแฟนค่ะ ดิฉันต้องทำยังไง แต่คำถามที่ดีกว่านั้นก็คือทำไมหรือทำยังไง คนถึงอยากจะเดทกับคุณ อยากติดต่อ อยากรู้จักคุณ คนจะอยากติดต่ออยากจะรู้จักคุณ ถ้าคุณเป็น a person of value หมายถึงว่าการที่คุณเป็นคนที่มี value มีคุณค่า มีความรู้ที่จะนำไปแชร์บนโต๊ะ ที่จะสามารถให้คุณค่าและให้ประโยชน์กับอีกฝ่ายในแง่ธุรกิจ ไม่ใช่แค่พูดว่าเออเดี๋ยวไปหาข้าวกินกลางวันแล้วนั่งคุยกันนะครับ เดี๋ยวไปตีกอล์ฟกัน เดี๋ยวจบคลาสแล้วไปทำนู่นทำนี่กัน การไปเจอไปพบคนเยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะ แต่อันดับแรกที่คุณควรทำคือการลงทุนกับตัวเอง เพื่อที่คุณจะมีทักษะเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะมีความรู้ที่เป็นด้านเฉพาะทาง ที่คุณจะสามารถนำไปแชร์ในการสนทนา นั่นคือวิธีที่ทำให้คนเนี่ยอยากคบกับคุณและมีความสัมพันธ์ในระยะยาว